สวัสดีครับ โอ้บ่ค่อยตกปานใดพ่อ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาปีนเสาครับ สายสัญญาณเริ่มจะหลุดออกจากเสาแล้วครับเฮาต้องมา ปีนไป รัดสายใหม่ ก่อนอื่นก็ใส่เสื้อ กันความร้อนซะก่อน เดี๋ยวสิแลครับ ส่งขายาวใส่ทับเข้าไป เฮามาเติมความปลอดภัยด้วยสาย safety สตาร์เวย์ครับ550 บาท ได้สีฟ้ามาแล้วครับ อันที่แล้วสีเหลืองอันก่อนเนาะ ใส่แบบใดเนาะโดนๆใส่เทื่อพี่น้องเอ้ย
เอากะทิ อันนี้น่าจะอยู่ ในคนเฮาแล้วเนาะ
ไปซื้อเอ็มร้อยไว้ครับสองคน เอ็มร้อย นะแล้วบ้านใต้ขัดอยู่บ่
ปีนเสาปีนเสาให้แน่กัน
โอ้ยบ่เป็นหรอก
มันบ่แน่ได้อย่ามันวิว
มันวิว
อย่ามันวิวเพื่อความปลอดภัย ห้าได้ปีนหอดปลายมันเลย
อืม
ไปจังใดบัดนี้ หรือสิปีนแท่นผมนะ
โอ้ยผม
มันวิว ไปจังใด
อืม บ่เป็นอีก
ปั๊บ ข้างหน้าข้างหลัง นี่แหละ นี่แหละ ตัดข้างหน้า แม่นบ่ ไปหอด ข้างหลังเลยบ่ ข้างหลังฝั่งนี้ อย่างนี้เหรอ
แม่นละ
แม่นบ่
คือบ่
เนาะ แม่นบ่ มันบ่แม่น
มันบ่แม่น
อันนี้ข้างหน้าบ่
นี่เอาใส่ตัวนี้บ่นี่เอาใส่ตัวนี้เออเอาใส่
อันนี้
เออ
อันตัวนี้
แม่นตัวนี้อยู่เทิงบ่ ดูถูกว่าเลยเนาะ
ไปขาด
ตัวนี้อยู่เทิงอยู่บนคอ
บนคอเหรอ
เอออยู่นี่นะที่เทิงเทิงแล้วนี่เห็นบ่
อ๋ออันนั้นใส่หำ อันนี้ใส่หน้า
นั่นแหละ
อันนี้เทิง
ข้างหลัง ตัวนี้เกาะ นั่นแหละถูกแล้ว
ตัวนี้ใส่ข้างหน้าบ่
นั่นแหละตัวนั้นทางพุ่นนี่บ่อันนั้นคอมเฮือนคอมโตแล้วนี่เป็นนี่ นี่ต้อง มันแค่5 บาทเอ็ม103
สีนะ
แม่นบ่บ่แม่นนะ
ตัวนี้มัน
สอดที่บ่แม่นอยู่เด้
ข้ามดาก
นั่นแหละคำด่า
ข้ามทางเดียว แบบนี้
มันสอดนี่บ่
ข้ามทางเดียวแบบนี้
นั่นตัวนี้รัด
นะ
ตัวนี้คือมีสองอัน
มันไขว่กันอยู่เด้
ควาย
ไขว่กันอยู่
เอา หาวิธีการใส่อยู่โดนเติบครับ ได้แล้วบัดนี้ แต่ว่าสิถูกต้องบ่บ่ฮู้แต่เบิ่งแล้ว ปลอดภัยมาตรฐาน เดี๋ยวไป ปีนเสากันพี่น้อง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว let's go
หลังจากตรวจเช็คความเรียบร้อยครับ ปีนเสากันพี่น้องความสูงอยู่ประมาณ 60 เมตรครับ เนื่องจากว่าสายรัดสายส่งสัญญาณวิทยุครับ เกิดความชำรุดเสียหายตามระยะการใช้งานครับ ก็เลยต้องซ่อมแซมครับบ่าวบุญหลายก็จะ ปีนขึ้นไป แล้วก็รัดให้เรียบร้อย แต่เนื่องจากว่าการถ่ายทำครับ อยู่กลางแดดครับ โทรศัพท์เกิดอุณหภูมิร้อน เลยบ่สามารถถ่ายขึ้นไปจนสุดแล้วก็ลงมาได้นะครับ ก็ขออภัยหลายๆก็แล้วกัน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ